แตงโม No it's not a ball รอแป๊บนึงครับ Okay let's go ปปาออโแตงโมคร Let's try ขอบคุณครับเป็นยังไงนั่งคิวมามานั่งคิวมามานั่งคิวมามาไงครับนั่งคิวมามาขอบคุณครับยังไง let's go you're going to eat watermelon for the first time are you excited no it's not the ball. It's a ball watermelon oh. watermelon <laughs> <Woo. laughs> เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่านะคะ okay. อยากกินไหมเวลสกอตหม่ำๆไหมครับหม่ำๆไหมม่ำหมัอว่นลยหนักใช่ไหมครับไอซี่จะพูดมาเวลสกอมากินกันดีก,กว่า okay. it's watermelon watermelon Water Water okay ขั้นมาไปตัดกันนะครับ เดีย๋ยวจะเอามาให้กินนะครับลูกนี้นะคะอยู่ที่2.49ยูโรคะ Let s <S ่ะ Let's go เป็นแตงโมไหมครับ <laughs> รอแปบนึงครับโอเคไามามาแม็ร okay. sure hey, oh. ์โนซีโอเค let's try let's go ไปผ่โอเอโอ้แตงโมไหมครับ let's try ขอบคุณครับเป็นยังไงนะงคิวามามาเนงคิวมามาเนงคิวามาไงครับเนงคิวบามาขอบคุณครับยังไง ไม่เอาเหรอครับอ่ะหมั่นกินต่ปลาป๊ากัน่ะนี่ มครัไอเด็ดแมี่อนไหมครับ้าเหมียมแต่มาเอามาเล็ดออกก่อนนะคะมล็ดออกไม่เอาเอาแต่มาเอามา,มาเมล็ดออกไปแล้วบ้างน,นะครับ Lekker, vind het lekker wel Yes! Vind je het lekker? Ja? Lekker! eten nog mee eten? Nog meer? Nee. Goed, sweet ice! <laughs> สลุมชอบใช่ไหมครับชอบนะครับชอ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 บชายชอบชอบชอคชอบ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 ชอยชอบชบชอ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 บบ y อบ m อ y บอบบอบชอบบอชอบชบชอบบชอบชอยชงออออออบบชชกชอออ แตงโมครั้งแรกเท่านี้ก่อนนะครับชครับสวัสดีครับทุกคนแบบลัฟรัฟยังไงแ้